อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
พวกกูล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนงัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตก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 พวกมึงไม่เฟี้ยวสดเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดไม่ต้องท้าไอ้สัตว์กูจัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตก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 
แป๊บนึงนะ
We are motherfucking monster bitches เริ่มต้นมาจากศูนย์จากนิวเคลียสกลายเป็นไข่เริ่มฟังสังคมมันทุนนิยมก่อนที่กูจะเริ่มฟังไข่จากวันที่กูเป็นตัวอ่อนกูโดนพวกมึงเหยียบมาก่อนกัดฟันอดทนมาตลอดศักดิ์ศรีกูมีแต่โดนถอดแดกแต่คำดูถูกที่ชินนินทาเป็นอาจินมันบอกว่ากูมันโคตรกระจอกคำนี้กูฟังมาจนชินแล้วมันก็ถูกที่กูเคยโดนพวกแม่งกระทืบจนจมดินกูเก็บความแค้นเอาไว้ในใจสักวันกูจะกลับมาโบยบิน
โอ้โหแหลก เดินตามพี่มานะ วีเดินตามพี่มา วีแองหน่อยวีแองหน่อยวีแองหน่อย
สมประสบการณ์ที่ปีกกลางเขี้ยวกูงอกแล้วกูก็เริ่มจะมีแกงมีคนเก่งๆมารายรอบเสือกกระสนในทุกๆวัน
โอเค ติดหลุมติดหลุมเขาวางกับดักระเบิด วีตามพี่มาแองนะ โอเค
แข็งจัดใครๆก็เรียกกูมาสเตอร์พวกกากไม่รู้จัก
โอเค
ระวังตัวไว้ให้ดีลูกกะลีมาลอบกัดเพราะตอนนี้กู
วีแองแองต่อแองต่อ
เอากูลง
วีอยู่ไหนวะ
กูล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนงัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตก
ได้นะผมตีเลขสี่อยู่ผมตีเลขสี่อยู่
เดี๋ยวมึงก็แตกพวกมึงไม่เฟี้ยวอย่าสดเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดไม่ต้องท้า
ได้เข้าอยู่เข้าอยู่
กูจัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตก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 
โดนอมโดนอม โอเคเลขสี่ผมปวดละ ผมจ่ออยู่นะเลขสี่อ่ะ วีแองได้ป่ะวี โอ้ติดติด โดนอมยาวมาก โอ้โหโดนอมนานจัด ผมไม่มีจุดเกิดนะ ผมตีวงเขาอยู่ผมตีวงเขาอยู่ผมตีวงเขาอยู่ ไม่ <coughs> ได้ผมจออยู่ผมจออยู่วีตายวีตาย ได้อยู่ ผมเคลียร์เกิดแล้วผมเคลียร์เกิดแล้วไม่เป็นไร ได้ยินไหวนะได้ยินไหวปะ ไม่ไหวโอเคค่อยๆจอดได้ผมเป้าเกิด ไม่เป็นไรอายุ <coughs> ทำตัวเลขสี่ไว้ได้ทำตัวเลขสี่ไว้ได้ทำตัวเลขสี่ไว้ได้ ผมพยายามตัดให้เขาบี้ให้เขาไปรีให้ได้อยู่ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเกิดเขาออกมาไม่ได้เลยเขาติดเกิดหมดเลยตอนนี้ ใช่ดิเฮียเอากูหนักด้วย <laughs> เอาหนักด้วยดิ ปัดผมมาดิ จานส่งผมฝากเกิดนะครับจานส่งเดี๋ยวผมเล่นไปเล่นในนั้นโอเคมีจานส่งเข้าไว้ละ เดี๋ยวเดาๆนะครับอีกประมาณ สักเขาเหลือ20 เดือนเดี๋ยวเขาจะออกละ ผมติด ได้เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้พวกไอ้ระเบิดกีวอลขึ้นมานะ ที่จะโดนรัวเลย เสียเวลา
เดี๋ยวมึงก็แตก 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 พวกมึงไม่เฟี้ยว สดเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดไม่ต้องท้าไอ้สัตว์จัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก
มันจะแอด
เดี๋ยวมึงก็แตก We are motherfucking monster bitches เริ่มต้นมาจากศูนย์จากนิวเคลียสกลายเป็นไข่เริ่มฟักสังคมฟักทุนนิยมก่อนที่กูจะเริ่มฟักไข่จากวันที่กูเป็นตัวอ่อนกูโดนพวกมึงเหยียบมาก่อนกัดฟันอดทนมาตลอดจากสีกูมีแต่โดนถอดแดก
วีเปอร์บอกเปอร์บอก ไอเดวให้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  <coughs> โอเคเดี๋ยวพยายามเคลียร์วงให้อยู่เคลียร์วงให้อยู่ โอ้โหเฮ้ยอมผมไม่พักไอ้ชาติ โอเคเขาน่าจะออกประมาณนี้แหละ
เรียกกู monster พวกกากไม่รู้จักระวังตัวไว้ให้ดีลูกกะลีมาลอบกัดเพราะตอนนี้กูคือสัตว์ประหลาดจะเอากูลงกูบอกเลยว่ายากล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนกัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตกพวกมึงไม่เฟี้ยวอย่าสนเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดมึงไม่ต้องท้าไอ้สัตว์กูจัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก
เลขหกเลขหกเลขหก โอเค ใครมีระเบิดแถบกิววอลครับฝากบังเลยนะ โอเคโอเคกำลังเคลียร์ตรงนี้ให้อยู่ โอเค เอ๊ะ อันนั้นกดกินสตูได้นะกดกินสตูได้นะลืมเลย
นั่งอยู่บนบัลลังก์ดูหมูมันกัดกันตัวไหนจะชนะมันก็คงไม่เกี่ยวเพราะสุดท้ายกูนี่แหละที่จะเคี้ยวมันบางทีก็เบื่อนะกินหมูบ่อยๆมันติดฟันบางทีต้องทิ้งให้หมาแดกไม่บี้ให้แหลกสงสารมันนะเพราะกูคือกอซิลล่ากิโดราผสมกันกูฆ่าไปตันไฮดราและมาเยราผสมพันกันออกมากลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เหนือกว่าทุกๆชาติพันธุ์ที่สุดของห่วงโซ่อาหารเจอกูเมื่อไรภาวนาให้พวกมึงหนีให้ทันนะ
โอเค เจอแล้วได้ไปกิว เลขสามเริ่มเคลียร์เลขสามเริ่มเคลียร์
นะใครสบตากูตบนะข้ามึงแม่งทุกคนแล้วมึงอย่าคิดว่ามันจะจบนะ
โดน
ทำเป็นหลบนะเจอจะ
เลขแปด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 หินลง เลขแปดหินลงเลขแปดหินลง
นะฮะมึงจะเอายัง
วิสาครับขอโคนเยอะๆครับขอโคนเยอะๆครับเน้นโคนครับเน้นโคนครับ
เข้ามาเลยสัตว์กูสกิดเบาๆไม่เจ็บนะเอาทำไมมึงตายวะกลับไปฝึกมา
แล้วนั่นผมเจอพารถละ
ว่ามึงคงจะหิวแม่มึงชมนมดอยแล้วก็ถอยกอดห้องนอน
โอเค ผมโดนในระเบิดที่นี่รัวชิบหาย
ตัวไหน
พารถนอนอยู่มั้ง
อย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนกัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก
เลขหกครับเลขหกมาครับ เลขหกเริ่มมานะครับเลขหกผมพยายามเคลียร์ออกอยู่ครับผมพยายามเคลียร์ออกอยู่ ผมเจอพารถแล้ว โอเค ผมเจอพารถแล้วผมฆ่าพารถอยู่ตายตายตาย เลขแปดเลขแปดกันเลขหกผมพยายามเคลียร์อยู่อะไม่ทันแต่ได้อยู่ผมเคลียร์เยอะที่สุดอยู่พอผมเคลียร์อยู่ เลขหกหินเขาลงยากอยู่ครับเพราะเล่นตรงบันไดแต่ในหินนะไม่รู้เป็นไงบ้าง พยายามเคลียร์อยู่พยายามเคลียร์อยู่เบียเปอร์บอกทีวี เลขหกก็มีเลขหกลงมาแล้วเยอะ ผมเชียร์ ผมเชียร์เลข6อยู่ ผมเชียร์เลข6อยู่ผมเชียร์เลข6อยู่
พวกกูล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่า
โคนรัวเลยโคนหน้ามือรัว
หน้าเดี๋ยวมึงก็แตก
เลขไหนเลขไหน
เดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก
โอเค
พวกมึงไม่เฟี้ยวสดเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดไม่ต้องท้าไอ้สัตว์จัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตก
โอเคเลข8กูดันเองเลข8กูดันเอง เดี๋ยวเลข8กูดันเอง เลข8ผมดันเอง ผมดันเลข8แล้วผมดันเลข8แล้ว พอโอเคผมเริ่มมารับแล้วครับตอนนี้ผมเริ่มมารับแล้ว ผมเริ่มมารับเลข8ครับลงได้ครับ โอเคเดี๋ยวฝากพี่ออฟหน่อยพี่ออฟเอาพี่หน่อยโอเคพี่ออฟฆ่าพี่ตายสวย ในหินน่าจะบางฮะ โอเคผมสาวเองโอเคดีๆ โอเคผมตีอยู่เดบิก โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปขอบต่อนะเพราะว่าเขาน่าจะมาก๊อก2อ่ะ โอเคเขาเริ่มมาเติมเขาเริ่มมาเติม เลข8เลข8เขาเริ่มลงเลข8เขาเริ่มลงผมเชียร์อยู่วีโอเปอร์แจ้งทีบี โอเคผมเชียร์อยู่เลข8ผมเชียร์อยู่ เขาลงยากอยู่เขาลงยากอยู่ เคลียร์อยู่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  เลข6กำลังมานะเลข6กำลังมาก๊อก2โอเคเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ เคลียร์อยู่โอเปอร์หน่อย เคลียร์อยู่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  ในหินน่าจะเริ่มบานแล้วครับ โอเค ใช่ใช่ใช่ เคลียร์อยู่หินรถช้าหินรถช้าหินรถช้า ผมเชียร์อยู่ เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ ใช่ใช่ตัวคิโลน้อย ใช่ ผมเคลียร์เด็กๆอยู่นะ รู้ทันมั้ยเนี่ย จุดเกิดเดี๋ยวตั้มเคลียร์ตั้มเคลียร์ตั้มเคลียร์ไว้ไหนตั้มเคลียร์สบายมากสบายมากเกิดตั้มเคลียร์ละ เกิดตั้มเคลียร์แล้วเกิดตั้มเคลียร์ละ เกิดตั้มเคลียร์แล้วเกิดตั้มเคลียร์ละ โอเค เวียเปอร์หน่อย ใช่ใช่ใช่เสกลงไปเสกลงไป เสกลงหินเลยเสกลงหินเลย โอ้โหโดน โอเคเขากำลังโงนีอยู่เนี่ยอะไร
พวกกูล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนงัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตก เดี๋ยวมึงก็แตกพวกมึงไม่เฟี้ยวสดเดี๋ยวโดนเก็บหมดไม่ต้องท้าสัตว์กูจัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตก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 
เจกอยู่ในหินใช่ปะ เลือดขึ้นยัง
เริ่มต้นมาจากศูนย์จากนิวเคลียสกลายเป็นไข่เริ่มตั้งแต่โครงทุนนิยมก่อนที่จะเริ่มฟักไข่
หินขึ้นได้ไหมแล้วโอเค
ตัวอ่อนกูโดนพวกมึงเหยียบมาก่อนกัดฟันอดทนมาตลอดศักดิ์ศรีกูมีแต่โดนถอดแดกคำดูถูกไปชิ้นที่ทำ
โอเคโอเคไม่เดี๋ยวพี่ไล่พวกนี้ก่อน
โคตรกระจอกคำนี้กูฟังมาจนชินและมันก็ถูกที่กูเคยโดนพวกแม่งกระทืบ
แน่นอนแน่นอน
เก็บความแค้นเอาไว้ในใจสักวันกูจะกลับมาโบยบินกูสั่งสมประสบการณ์จนปีกกูกางเขี้ยวกูงอกแล้วกูก็เริ่มจะมีแก๊ง
จะอยู่ปิดหลังอยู่ปิดหลังอยู่
ก็สดในทุกๆวันว่ากูจะไปถึงปลายยอดคำว่าสุดในทุกๆทางทั้งภายในและภายนอกวันนี้กูขอเตือนว่าแก๊งกูไม่แข็งจัดใครๆก็เรียกกูมาสเตอร์พวกกากไม่รู้จักระวังตัวไว้ให้ดีลูกกะลีมาลอบกัดเพราะตอนนี้กูคือสัตว์ประหลาดจะเอากูลงกูบอกเลยว่ายากกูล่ากูฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนงัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็
เขาบูลลี่มาจ่อเรื่อยๆอยู่ บูลลี่เหมือนจะออกนะบูลลี่เหมือนจะออกไปแล้ว อ่ะ บ้าน
นั่งอยู่บนบัลลังก์ดูหมูมันกัดกันตัวไหนจะชนะมันก็คงไม่เกี่ยวเพราะสุดท้ายกูนี่แหละที่จะเคี้ยวมันบางทีก็เบื่อนะกินหมูบ่อยๆมันติดฟันบางทีต้องทิ้งให้หมา
โอเค อีหลุดอ่ะไม่น่าทันเว้ย
สารมันนะเพราะกูคือกอซิลล่าคิกิโดราผสมกันกูฆ่าไม่ตายมันไฮดราและมายารา
ใช่ไหวหมด
พันกันออกมากลายเป็นสัตว์ประหลาด
โอเคโอเค
ทุกชาติพันธุ์ที่
ถ้างั้น
ห่วงโซ่อาหารจะมีเมื่อไหร่ภาวนาให้พวกมึงหนีให้ทันนะ
ข้าอยู่ในเห็นตีอยู่
ใครสบตากูตบนะฆ่ามึงแม่งทั้งโคตรแล้วมึงอย่าคิดว่ามันจะจบนะมองมึงทำ
อเวต้าคือเลือดเด้งครับไม่มีนะครับเคลียร์ละ
จบนะเลือดตีกูปีกอย่าคิดว่ากูไม่เหยียบนะหากมึงจะเอายังไงวะ
พีระมิดเขาเป็นไงบ้างเราแม็กจะถามบีบีเดี๋ยวเป็นไงบ้าง
มาเลยสัตว์กูกินเบาๆไม่เจ็บนะเอาทำไมมึงตายวะกลับไปฝึกมาใหม่นะว่ามึงจะอยู่มันชมมันรอยแล้วก็คอยกอดห้องนอนซะว่าพวกกูล่าฆ่าตัวไหนที่แม่งกล้าอย่าเก๋าอย่าซ่าระวังโดนงัดหน้าเดี๋ยวมึงก็แตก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 พวกมึงไม่เฟี้ยวอย่าสดเดี๋ยวโดนกูเก็บหมดไม่ต้องท้าไอ้สัตว์กูจัดให้โหดโหดเดี๋ยวมึงก็แตก
อ้าวเฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมึงก็แตกเดี๋ยวมึงก็แตก
เอ้ยเอาเสียงออก stream หน่อยว่าแม็กเจ เดี๋ยวเอาเสียงออก stream นะไม่ใครอยากพูดอะไรนะ
โอ้ย
เสียงออก stream นะ
เดี๋ยววะกิวอันดับหนึ่งหมีตีบ้านเด็กเหรอวะ
ไอ้ MOU ล่มเลย
เอ้า
เย้
เขาไม่ได้ meeting กันวันนี้หรอ
โคตรเหลี่ยมอ่ะบอกไม่วอเฮียมาครบเลยอ่ะ
งงเลย
โคตรเหลี่ยมอ่ะ เหลี่ยมจัดอ่ะ
เออ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก